ให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ไปตามธรรมชาติแต่กระทบแล้วความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นที่จิตมีสติรู้ทัน สุขเกิดรู้ทุกข์เกิดรู้กุศลเกิดรู้โลภโกรธหลงเกิดรู้ รู้ไปด้วย แล้วจะเห็นว่ามันเกิดเอง ไม่ได้เจตนาจะโกรธมันก็โกรธไม่ได้เจตนาจะรักมันก็รัก โกรธแล้วบอกตัวเองว่าหายโกรธซะมันยังไม่หายเลย ห้ามมันก็ไม่ได้มันไม่เชื่อฟัง ตรงที่บังคับไม่ได้เรียกว่าอนัตตา ตรงที่เห็นว่ามันเกิดแล้วมันก็ดับไปนะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรียกว่าอนิจจัง เนี่ยเคยรู้ทันจิตใจไปเรื่อยให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ไปตามธรรมชาติ กระทบแล้วเกิดความรู้สึกให้มีสติรู้ แล้วสิ่งที่จิตไปรู้นั่นแหละจะสอนธรรมะเราว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้ารู้อย่างแจ่มแจ้งแล้วมันจะรู้ว่ารูปทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานามธรรมทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้ารู้อย่างนี้นะจะได้เป็นพระโสดาบัน ต่อไปภาวนาต่อไปความรู้มันแจ่มแจ้งขึ้น สิ่งทั้งหลายมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้นะ แต่สิ่งทั้งหลายนี่แหละมีแต่ทุกข์ นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปถ้าเห็นถึงตรงนี้จะเป็นพระอรหันต์นะ ถึงที่สุดของทุกข์อยู่ตรงนี้จิตจะหลุดออกจากรูปนามเลยไม่ยึดถือรูปนามอีกต่อไปเลย อันนี้ไกลไปนิดนึงนะเอาแค่โสดาก่อน นะหัดดูไปเรื่อยสภาวะทั้งหลายนะมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้ดูไป ไม่ใช่คิดเอานะ ดูของจริงๆที่เกิดขึ้นในใจของจริงเกิดขึ้นตอนไหน ตอนตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบ อารมณ์ภายนอกนะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมอารมณ์เป็นอารมณ์ภายในนะ มันกระทบอารมณ์ข้างนอกบ้างข้างในบ้าง กระทบแล้วเกิดสุขบ้างเกิดทุกข์บ้างเกิดกุศลบ้างเกิดโลภโกรธหลงบ้าง สุขทุกข์กุศลอกุศลทั้งหลาย สอนความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาให้เห็น เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกถึงจุดหนึ่งจิตมันปิ๊งขึ้นมามันรู้รวบยอดว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ นะก็จะเข้าถึงธรรมะได้พระโสดาบันแล้วคราวนี้ ไม่ยากนะ มันยากเพราะไม่รู้วิธี สรุปวิธีปฏิบัติ มีตาก็ดูมีหูก็ฟังมีใจก็คิดยากไหม มีตาก็ดูยากไหม มีหูก็ฟังยากเปล่า <laughs> ใจคิดยากไหม ตัวนี้ไม่ยากเลยหมาก็ทำเป็น